สวัสดีครับ วันนี้ก็มารับชมพระงั่งตาแดงนะครับ ตัวนี้ตาค่อนข้างที่จะโหดนิดนึงนะครับคุณผู้ชม นะครับ เห็นไหมครับ เห็นที่ตาไหมฮะ ตาค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมตรงนี้นะครับ มาดูด้านหลังด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ องค์นี้เป็นของใหม่นะครับ เพิ่งได้มานะครับคุณผู้ชมก็เลยทำมาโชว์หน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ ว่าจะไปรอดไหมอะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูแบบชัดๆนะครับ ตัวนี้สภาพยังไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับคุณผู้ชม นะครับก็จะอยู่ในประมาณนี้นะครับ แต่ดูตานะครับ ตานี่ก็ค่อนข้างที่จะสวยงดงามนะครับ ดูตรงใบหูนะครับ ตรงนี้จะเหมือนว่าสลับ ของโลหะด้วยนะครับ เห็นฮะ ในจุดพวกนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นหลุมๆดำๆนะฮะ นะครับ เห็นครับ ผมจะซูมแบบ เห็นไหมครับ เห็นลายมุ้งเกิดขึ้นไหมครับ พระยังไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับคุณผู้ชม ผมว่าค่อนข้างที่จะสวยนะครับ แต่ต้องลองใช้ดูก่อนนะครับ เผื่อเนื้อจะได้เปิดนะครับ ว่าจะได้เป็นแบบไหนนะครับ เห็นไหมครับ ตานะครับ ตาแดงครับ ตาแดง ลูกตานี่ก็ เห็นไหมครับ เนื้อนี่ยังไม่ได้เปิด ไม่เปิดเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ ดูใต้ฐานนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เนื้อนี่ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับ ถ้าผ่านการใช้งานมาสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ เห็นไหมครับ ดูลายมุ้งนะครับ มีลายมุ้งเกิดขึ้นด้วยนะครับ เห็นไหมครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะครับ กับงั่งตาแดงนะฮะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คุณผู้ชม สวัสดีครับ